สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ ครั้งนี้เราจะใช้ไพ่รูนส์ในการดูดวงเป็นการเปิดไพ่แบบ 10 ใบนะคะ แล้วก็ ใครที่เข้ามาดูเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยก็ดีค่ะ การดูดวง แบบนี้เราก็เท่าที่เราทราบกันเนาะ ก็คือเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครต้องการดูส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาที่ Line ID นะคะ มี at sign ข้างหน้านะคะ @makgypsy ค่ะนะคะ หรือติดต่อมาได้ที่ 0809705619 นะคะ ก็ มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ภาพรวมของเดือนพฤศจิกายน 2563 จะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะที่ได้ก็คือ ไพ่วุนโจนะคะ เท่าที่ดูเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ตัวคุณเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่กำลังจะเริ่มงานอะไรสักอย่างงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นงานที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะร่วมหุ้นหรือมี partner ทำงานร่วมกับใครสักคนนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่ของคุณเองเลยก็ได้นะคะ ซึ่งแบบบางคนทำงานร่วมกับแฟนเนี่ย ถือว่าดีไหมก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นงานที่มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยถือว่าโอเคเลย หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับการ พัฒนาที่ดิน ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จัดสรรที่ดินเนี่ยถือว่าดีนะคะ แล้วก็ขอให้คุณน่ะเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูภาพรวมของคุณเนี่ย คุณกำลังจะได้อะไรใหม่ๆเนี่ยงอกเงยเข้ามา ซึ่งถือว่าดีนะคะ เมื่อเรามองเป็นภาพรวมทั่วไปเนี่ย แต่นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องเดินหน้าอย่างจริงจังนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงการเงินนะคะ เป็นไพ่ที่ชื่อว่า Pergio นะคะ คือถ้าคุณเดินหน้าเนี่ย คุณมีโอกาสมีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้คุณเดินหน้าอย่างหนักแน่นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ควรที่จะออกไปติดต่อสมาคมคบค้ากับเพื่อน เช่นเพื่อนมาชวนไป กินข้าวหรือไปนัดพบคุยงานกับใครเนี่ยขอให้ไปนะคะ เพราะไพ่ที่ได้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสังคมของคุณหรือสหัชชะเนี่ยในภพสหัชชะนะคะ คือไพ่แมนนัสเนี่ยคือคุณจะมีเพื่อน หลายประเภทนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายมีงานที่จะต้องออกไปสังสรรค์ทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ ก็ช่วงนี้เนี่ยขอให้ออกไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้าง connection ให้กับคุณ คุณจะได้พบสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้ว ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีด้วย เพราะว่าไพ่ทุกใบที่บ่งบอกขึ้นมา 3 ใบแรกเนี่ยบ่งบอกว่าถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับการเดินทาง การเดินหน้าของงาน ทำให้งานขยับได้เนี่ยถือว่าดีค่ะ ต่อไปไพ่ที่ตกอยู่ในภพของพันธุได้ไพ่ นอติสนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณ น่าจะมี plan ที่กำลังทำเรื่องกู้ยืมอะไรสักอย่างนะคะ หรือกำลังยื่นเอกสารแล้วอยู่ในช่วงของการพิจารณานะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการทำบ้านหรือเอกสารที่เกี่ยวกับการเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่เรื่องการงานของคุณก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ ตอนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงรอคอยของการพิจารณาอาจจะช้านิดนึง แต่ว่า อยากจะบอกว่าการพิจารณาครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ราบรื่นสักทีเดียว คือ ถามว่าบ้านสุดท้ายเนี่ยคำตอบโอเคดีไหมดีค่ะ แต่ว่าที่บอกว่าอาจจะล่าช้านิดนึง เช่นว่าส่งเอกสารไม่ครบ ขาดเอกสารประกอบในการพิจารณาในบางส่วนเนี่ย ทางผู้ดำเนินการเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะมาขอเอกสารคุณเพิ่ม แต่ถามว่าได้ไหมได้นะคะ แล้วก็มันจะนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณในอนาคตด้วยค่ะ เพราะไพ่ที่ตามมาคือไพ่ของเจอร่าที่บ่งบอกถึงการออกดอกออกผล สิ่งดีๆงอกเงยออกมานะคะ แล้วก็ถ้าอันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าท่านใดกำลังคิดว่าอยากจะมี บุตรหรือ อยากจะเตรียมแพลนที่จะมีลูก ปล่อยให้มีท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าช่วงเนี้ยดีไหมดีนะคะ แล้วคุณสามารถ อาจจะมีโอกาสได้ลูกแฝดด้วยนะคะ หรือ น่าจะได้เป็นลูกสาวนะคะ แต่ถ้ามองในรูปของเรื่องการงานเนี่ย ก็ถือว่าสิ่งที่คุณกำลังเดินหน้าอยู่เนี่ย ก็กำลังจะงอกเงยออกมานะคะ ถือว่าดีค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นไพ่โอทิล่าเนี่ย คุณ จะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แนะนำว่าไม่ควรทำงานเพียงอย่างเดียวนะคะ ควรทำมากกว่าหนึ่งอย่าง สมมุติว่าคุณทำงานที่บ้านอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ควรจะทำงานข้างนอก ที่เป็นงานส่วนตัวของคุณ แล้วขอให้เน้นเป็นงานที่ช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือสังคมนะคะ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวจะนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณเองในอนาคตนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่โอเคเช่นกันค่ะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย สมมุติถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีคู่เนี่ยก็มีโอกาสได้เจอคู่ต่างชาตินะคะ เพราะไพ่ที่ได้เนี่ยคือไพ่ที่ตกอยู่ในปัตตนิหรือไพ่อันซุส คือหรืออาจจะได้จากการเดินทางก็ได้นะคะ คือไปพบเจอหรือว่าไปติดต่อประสานงานแล้วอาจจะเจอกันนะคะ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เรียกว่าอายุมากกว่าช่างพูดช่างคุยนิดนึง หรือใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอาจจะแปลได้อย่างด้วยเช่นกันว่าพักเนี้ยคู่ขี้บ่นนิดนึงนะคะ แต่ก็ เป็นแค่ช่วงนี้นะคะ ก็ให้ปล่อยๆไปนะคะ เพราะว่าไพ่ใบเนี้ย บ่งบอกถึงว่าพักเนี้ยเขาอาจจะแบบ มีอาการที่แบบว่า จู้จี้จุกจิกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ย ในภพมรณะไพ่ของคุณที่ได้เนี่ยคือไพ่อัลกิสเนี่ยช่วงเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่ต้อง ทำนู่นทำนี่ต้องลงมือดูแลทำเองไปซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้อดทนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณเริ่มเดินหน้าเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะนำมาซึ่งผลที่ดีของคุณในการงอกเงยผลประโยชน์ที่ดีมาให้กับคุณก็ขอให้อดทนนิดนึงนะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ย รู้สึกว่าช่วงเนี้ย เราทำงานหนักจนเกินไปหรือว่านั่งทำคอมนานๆก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตัวนะคะ หรือว่าปวดสะบักแบบพวกที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็ได้ค่ะนะคะ ต่อไปในไพ่ตำแหน่งของสุภะนะคะ ไพ่ที่ได้ก็คือไพ่ อีวาสนะคะ บ่งบอกถึงว่า คุณช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายกับเรื่องงานมากเลย อันนี้ขอแนะนำนะคะ เป็นการเสริมดวงแล้วกันนะคะ ขอให้ไหว้บรรพบุรุษหรือว่าไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยทำแล้วมันจะเป็นการ เสริมดวงคุณทำให้มีสิ่งที่ดีตามมานะคะ เพราะว่าในไพ่ภพต่อไปที่ตกลงมาเนี่ยคือได้ไพ่ในตำแหน่งกัมมะเนี่ยได้ไพ่เบอร์คาน่าคือคุณน่ะ จะได้อะไรใหม่ๆเข้ามา อาจจะมีการติดต่อจากทางไกลเข้ามาก็ได้นะคะ แล้ว งานที่คุณทำเนี่ยสามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับเด็กก็ได้หรือกับมีการทำงานร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะเพราะว่า ในตำแหน่งนี้เนี่ยบ่งบอกว่า ถ้าคุณทำแล้วสิ่งพวกนี้ก็จะงอกเงยออกมาในทางที่ดีด้วยเช่นกันแล้วก็ถ้าเกิดมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้ด้วยยิ่งดีค่ะเช่นว่า มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ในการดำเนินงานตรงนี้ถือว่าไพ่ตรงนี้โอเคเลย ก็ถ้ามองอย่างนี้คือภาพรวมสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถือว่าดีนะคะ ก็อันนี้เราก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากก็ยังไงอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะคะ ค่ะก็อีกครั้งนะคะถ้าใครสนใจที่จะดูดวงกับอาจารย์แม้ก็ติดต่อมาได้ที่ Line แอดนะคะมีแอดข้างหน้า @makgypsy นะคะหรือ 0809705619 ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ